สวัสดีครับเพื่อนๆพรสงค์ชวนชมพระ สวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับพี่ๆน้องๆนะครับวันนี้ก็ นะเป็นวันหยุดนะ หยุดราชการเสาร์อาทิตย์นะ พักผ่อนกันอีกหนึ่งวันวันนี้19พรุ่งนี้20นะ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้พบพระสิอานในอนาคตการนี้เถิด สาธุเนี่ย วางแล้วไปเมื่อวานผม เขาแซวว่าแหมพี่พรสงค์ก็ร้องเพลงดีเหมือนกันนะ ไอ้ผมว่านะเพลงเนี่ยมันต้องอยู่ที่เครื่องเสียงนะ เครื่องเสียงดีๆก็ร้องเพราะใส่ดนตรีเข้าไปอะไรเข้าไปนะ นักร้องจริงๆเขาค่อยๆร้องพี่เยอะปากขึ้นมาเนี่ยคุณเสรีเขาร้องค่อยๆคุณยอดรักเนี่ยไม่ได้ร้องดังเดิงอะไรกัน นะ เขาก็เพราะเครื่องเสียงเขาแต่ง ก็ให้เราถ่ายทอดเนื้อเพลง ให้มันถูกจังหวะจากโคนรับรองได้นะ สุดยอดสุดยอด เรื่องเป็นอย่างนั้น นะครับ อ้าวขอบคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและให้กำลังใจ แต่พรสงค์ก็ร้องได้แค่นั้นนะ วันนี้เดี๋ยวจะเอาเพลงเลยเดี๋ยว เพลงเสรีขอพรจะร้องให้จบเพลงก็แหม เดี๋ยวเขาจะว่าเอาเพลงเขาลิขสิทธิ์มาอย่างนั้นทำเพลงเขาเสียหมดนะ มนรักลูกทุ่งดีกว่านะอ้าวเดี๋ยววันนี้ถ่ายทำพระให้ชมกันใกล้ๆชมสมเด็จกันไปก่อน วัดระฆัง โคสิตาราม พระสวยนะครับรวยไม่เลิก ตามตำราว่าไว้นะครับ เนี่ยของดี ชมกันไปเถอะครับพรสงค์มีให้ชม แล้วองค์เมื่อวานก็เขาเอาอะไรองค์แล้วนะใครก็รู้บ้างนี้บ้างอะว่ากันไปเถอะครับ จัดให้กันทุกคนนะ ตามที่ท่านชอบเนี่ย พรสงค์ก็มีแต่ให้ จัดให้อย่างเดียวโดยไม่ต้องคิดอะไรมากนะ เอาองค์แรกนะวันนี้แหมเนื้องามดี เนี่ยวันนี้เสรีขอพรไม่เอาแล้ว เนี่ย เดี๋ยวก็ว่าเอาเดี๋ยวร้องเพลงใหม่ดีกว่า ก็อยากให้ร้องก็ร้องให้เขากว้างหรอกครับแต่ไปคิดอะไรมากนะ องค์หนึ่งองค์ที่สองเอาเนื้อขาวๆนะ เมื่อวานมีใครโทรมา อยากจะได้พระเนื้อขาว ผมก็จำไม่ค่อยแม่นสักชื่อใครสักชื่อใครก็ไม่รู้ เนื้อขาวสวยงามดีนะครับ สวยงามจริงๆนะ อ้าว เนื้อแข็งหนึกนุ่มสรรพคุณเอ้ยหายากนะ พระสวยๆเนี่ยนะ ไม่ค่อยจะมีกันง่ายๆ หากันไปเถอะนะ จะบอกให้แม่ โดยเฉพาะองค์นี้นะ โอ้โหข้างหลังนี่ เป็นลายอย่างดีเลยเนี่ย เรียกลายกนกหรือลายดอกบัวตันอะไรอย่างนั้นนะ สวยนะโอ้โห สุดยอดของพระเลยอ้าวเนี่ยครับให้ชมกัน องค์แรกผ่านไปองค์ที่สามแล้วองค์นี้นะ เนี่ยชมพระ ไม่คุยเรื่องของใครนะคุยแต่เรื่องพระพรสงฆ์อย่างเดียว ก็ได้มาจากไหนอะไรอะไรก็ว่ากันไปเถอะครับผมก็ได้มาอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บเอาไว้ เห็นว่าเป็นพระดี นะไว้ให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับเก็บไว้แล้วก็ นะ ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะที่มาเที่ยวบ้านนะโอ้โห พูดคุยกันนะ เมื่อวานก็ จัดให้ไปแล้วนะท่านที่จองพระมา โทรได้แล้วก็โทรมาบอกด้วยแหมเดี๋ยวบางทีสงสัยไปตกอยู่ที่ค้างใคร พระราคาหลายนะ ไม่ใช่องค์ละ100 200นะ พระราคาต้นๆหลัก สำคัญสำคัญงั้นนะ เป็นพระเนื้อ สุดยอดสุดยอดทั้งนั้นอ้าว องค์ที่สามผ่านไป องค์ที่สี่เข้ามา เอาเนื้อขาวแหมเจ้าประคุณเอ้ยองค์นี้ รู้สึกจะเป็นพิมพ์พระแก้วนะเนี่ย ขาวสวยดีเหลือเกินนะ หน้าตาดี เขาลงรัก แต่ไม่ได้ปิดทองลงรักรักษาเนื้อพระเอาไว้ แก่งหนึกนุ่มเนี่ยดูดีก็ 0860183726 ครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และให้กำลังใจกันมาโดยตลอดเนี่ยของดี ก็ให้ชมกันแบบนี้นะครับ ผมเองก็ มีของดีก็ให้ชมนะ เนี่ย มันก็ไม่อยากจะคุยอะไรมาก คุยมากก็เดี๋ยวก็จะเบื่อเอ้าดูลงตะไบทองทักองค์นี้สวย โอ้โห นะเกตลุสม ขึ้นตรงเชี่ยวเลยนะ ผ่าเส้นเพอไปเลย ตะไบทองทั้งองค์เลยนะพระตะไบทองนี่ใกล้จะหมดแล้ว เหลือไม่กี่องค์ คุณนุจองคนนี้จองเขาเอาไปเลยแต่เขาไม่จองแล้ว เขาเอาเราก็ต้องให้เขา เนี่ย จะไว้ทำไมอ่ะ แบ่งปัน กันไปนะเพื่อเป็นการ จะได้ไปดูแลปกปักรักษาคุ้มครองพ้องภัยนะเนี่ย เมื่อเป็นอย่างนี้แหละนะครับ จัดให้ชมกัน จำให้ดีด้วยนะครับองค์ไหนเป็นองค์ไหนชอบกันมาเนี่ยนะ องค์นี้เป็นองค์ที่ห้านะ ห้านะองค์ที่ห้าผ่านไป ครับอ้าวข้างหลังดูข้างหลังด้วยเขาติมานะ คุยกันเรื่องเพลงก็สนุกดีเหมือนกัน คนปูนเรานี่ก็ต้องฟังเพลง เก่าๆนู่นแหละนะ ที่เขาร้องกัน จะไปร้อง เพลงใหม่ๆไม่ทันเด็กๆไปแล้วเด็กๆสาวเขาก็ร้องไปอีกแบบเด็กหนุ่มๆเขาร้องไปอีกแบบ นะ ผมเคยไปเจอคุณเสรีไปเคยเจอคุณยิ่งยง เนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยเขาก็แนะนำในการร้องเพลง ร้องออกมาจากใจเสียงของเราเป็นยังไงก็ไปอย่างนั้นนะพี่พรสงค์ ไม่ต้องไปดัดไปเดิดมันหรอกดัดมันก็แป๊บเดียวมันได้เพลงสองเพลง แล้วหลังจากเลิกดัดแล้วก็ไปไม่ไหวแล้วนะ ก็ร้องพรสงค์ก็ร้องแบบนี้แหละไปขึ้นเวทีก็ร้องแบบนี้นะ โอ้โหนี่ทอง สวยงามเหลือเกินนะหลงรักปิดทอง ขึ้นเวทีที่ไหนขยับที่ไหนก็ลูกขอเพลงนี้แหละลูกคอ นะ ใส่ไป เขาบอกมีพักนี้ไม่ได้ไปร้องที่ไหนหรอก อยู่กับบ้านนะ เฝ้าลูกหลานเฝ้าหมานะ พูดถึงพระนางพญามีคนสอบถามผมว่า มันมีเก่าๆเอาที่เขาหาเลขกันราคาเนื้อแดงๆนะสวยๆนะ ราคาหลายอยู่นะหลายแสนนะหรือเป็นล้านด้วยก็ไม่รู้นะกูวัดนางพญาพิมพ์เข่าโค้งเข่าตรงพิมพ์สังกติมีหลายพิมพ์นะ ขอบคุณมากนะไม่ได้ให้ความรู้อะไรเราก็รู้มาจากเขาอยู่แล้วเขาเล่าให้ฟังเก็บออกมา มีเสน่ห์ มีเมตตา นะ แล้วก็เหนียว คุ้มครองได้ทุกอย่าง108ประการ ไม่แพ้สมเด็จพระนางพญาเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เนี่ยบอกให้ฟังกันนะบอกให้ชมกันว่าเป็นลักษณะอย่างนี้นะ นางพญา ก็เป็นไม่แพ้วัดระฆังกันแล้วกันนะ เอานี่พิมพ์ฐานแซม เจ้าพระคุณเอ้ย นะฐานแซมนี่ ตรงนี้สวยนะเนื้อเขา ไม่เป็นรองใครเลยนึกนุ่มแข็งแกร่งนะ สมเด็จวัดนางพญา สุดยอดจริงๆ เขาอยู่ในเบญจภาคีนางพญาซุ้มกอ ผงสุพรรณรอดมหาวัน สมเด็จก็เป็นองค์ประธานนะ สมเด็จวัดระฆัง เนี่ยเขาอยู่เนี่ยแต่ราคาเนื้อหาก็อยู่ที่ความสวยความงามของพระเนี่ย ยิ่งได้แดงแจ๊ดยิ่งโอ้โหเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ พระนางพญานะ มันก็ แล้วแต่นะความชอบความนิยม เหมือนคนชอบรถชอบอะไรอย่างเงี้ยแหละนะ ชอบต่างกัน ไปคนละเรื่องคนละราวกัน นะครับ รถก็ชอบสีขาวสีแดงสีเขียวสีเหลือง เหมือนนาฬิกาเนี่ยแหมชอบโรเล็ก ไซโก้ผมไม่ชอบใส่ไซโก้ มันไม่เสียง่าย แต่ว่าโฆษณาให้เขานะอย่างอื่นมันเสียง่ายไม่รู้ว่าอย่างเขาไม่เสียหรอกแต่ว่าผมชอบใส่ไปเลี้ยง มงเลี้ยงหมาล้างถัง ทำอะไรผมชอบมันใส่ดีนะไซโก้เช้าโก้เย็นแก้ นะกลางวันก็มานั่งแค่นะ เนี่ยเป็นอย่างนี้แหละนะ ไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นบ้างเขาก็จะด่าเอาอีก นะเพราะฉะนั้นเราคุยเรื่องเราเนี่ยโอ้โหองค์นี้สวยนะ เส้นวัฒนาขึ้นเต็มเลยอกล่องอกวีองค์นี้จะเป็นพิมพ์วัดไอ้นี่สิ สมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม เนี่ย รายได้ทุกบาทนะ ทุกสตางค์นะ พระพรสงฆ์เอง เป้าหมายแรกก็คือเป็นทาน อันนี้เหลืองนะฮะเหลืองเนื้อเหลือง เขียวออกไปก้านมะลินะ หายากนะผมวิเศษขึ้นเติมเลยนะครับ เป็นค่าอาหารสุนัขจรจัดเลยนะ เป็นหมาหลายร้อยตัวคนนู้นนำมาปล่อยคนนี้นำมาปล่อย ผมก็เลยเนี่ย นำพระขึ้นมาถ่ายทำ อันที่สองก็เป็นค่า สร้างนะ สมเด็จพุทธจารย์โตวัดที่วังหลวงหัวป่า หน้าตักโอ้โห17 เมตรสูง25 เมตรนู่นนะ กว้าง17 เมตรเนี่ยมันไม่ทันธรรมดานะ ตึก3ห้องเลยนะครับ ขนาดไหนอะคิดเอานะ ตึก4ห้องนะอ้าวเนี่ย สูงด้วยแล้วข้างล่างก็เป็นที่วิปัสสนากรรมฐาน อยู่หลังบ้านผมนี่เองนี่แหละนะมาก็ได้บุญร่วมกัน ใครอยากจะสร้างก็ทำบุญเนี่ย ผมได้ตังค์เนี่ย สร้างหอกอง สร้างหอระฆัง สร้าง อะไรอ่ะ องค์นี้พิมพ์แบบนี้เมื่อวานเขาเอาไปแล้วนะองค์หนึ่งวันนี้เอามาให้ชมใหม่องค์ลงรักปิดทองนะเนื้อเก่าแก่ง ครับ แบ่งปันแบ่งปัน หอกองหอระฆังหอ กุฏิสงฆ์48ห้องสร้างสะพานข้ามคลองคลองเปรมวัดที่อยู่คลองเปรม ติดกับวัดพอยต์นะ ข้างวัดเปรม ห่างกัน300 เมตร แล้วก็สร้างโบสถ์ด้วยเอาเนี่ย รวมตังไว้เดี๋ยวทอดกฐินก็ไปให้เขา แต่สัก 4-5 หมื่นอย่างละหมื่นละหมื่นก็รู้แล้วนะเศรษฐกิจแบบนี้จะไปเอาอะไรนะ เนี่ยพรสงฆ์ก็ นำพระออกมาเนี่ย เขาก็ถามว่าเฮ้ย เอาเงินไปไหนก็เงินก็ไป โอ้ไม่ใช่เดี๋ยวปนกัน เอาให้ดูกลางใสทุกองค์เขาขอกันมาเยอะเนื้อกลางใส จะได้คลายความสงสัยนะ ดูกันไป นะ ว่าองค์นี้ไม่ค่อยสวยเดี๋ยว เอาองค์นี้ดีกว่านะสวยดี กลางใสนะ โอ้สรุปแล้วคล้ายๆกันนะ จะได้คลายความสงสัยแกะดังกิ๊กเนื้อเขาเนี่ยนะ เหมือนถ้วยกังใสเลยยังไงอย่างนั้นนะ ดูแล้วก็ชื่นอกชื่นใจดีอ่ะนะถูกใจก็ 0860183726 นะ เนี่ยพระของพรสงฆ์ จัดอยู่ในรูปแบบของ ความสวยงามนะ มันจะไม่ยากอะไรนะเราถูกใจเราก็เช่าบูชากัน พระแปลกๆอ้าว นี่ข้างหลังนะ ครับอ้าวเดี๋ยวให้ดูเนื้อ อะไรรู้ไหมเนื้อข้าวตอกแตกนี่ เนื้อนี่ เนื้อข้าวตอกแตกเขาเรียกไข่นกกระทา ลายมันไข่นกกระทานะ อันนี้มีทั้งแต่เนื้อที่เหลืองเลยนะ คราบน้ำปูนผสมรักขึ้นมาทะลุเพดานขึ้นมาเลยก็เรียกว่าไข่นกกระทาหายากนะ พรสงฆ์มีอยู่3องค์นะเอาแบ่งปันให้ เนื้อจัดดีนะครับ ถูกใจก็ 0860183726 เนี่ยก็มีอย่างเงี้ยพระเรา จัดขึ้นว่ามีเสน่ห์นะ ไข่นกกระทาที่ข้างหลังสวยจังเลยเป็นผง สีขาวนวล นะ เนี่ย มันก็เป็นอย่างเงี้ยพระของพรสงฆ์ จัดให้ชมเยอะๆเลย ตามความ ประสงค์ของผู้ที่ อยากชม นี่เนื้อเหลือง ดูประดุจงาช้างเลยนะ อันนี้พิมพ์วัดพระแก้วโอ้สวยงามจริงนะโสธรนะครับ เอาเดี๋ยวแหมจะลืมเพลงเขา แต่สีรีร้องอีกครึ่งไม่ร้องแล้วจะร้องเพลงหมดรักลูกทุ่ง จะร้องเพราะไหมเนาะเขาจะฟังหรือเปล่าเนาะชาวบ้านเขาจะว่า ชมพระไปด้วยนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะพอได้ตังไปแล้วก็แบ่งอีกส่วนหนึ่งก็ให้พรสงฆ์ไว้ใช้ไง จะได้ไว้จ่ายกิจวัตรวัดประจำวัน เป็นค่าอาหารมั่งค่า อะไรต่ออะไรมั่งนะก็เป็นอย่างนี้แหละถ้าเราไม่ มีเงินใช้ได้ยังไงไปทำอย่างอื่นทั้งหมดนะถึงเวลา นะ ค่าอาหารสุนัขก็ค่าต้องได้แบ่งไว้แล้วนะเมื่อวานก็ให้ตังค์มาหลายหลายอยู่นะ พี่ นู่นเนี่ยเสน่ห์ นครราชสีมาเจ้าประคุณเอ้ยนะ คนสำคัญเลย FC พี่นึกเขาก็ให้มาหลายอยู่แบ่งปันไปแล้วแบ่งไปส่วนๆไป เพื่อไม่ให้เสียเวลา ทำการแสดงนะ เราก็จัดแบ่งปันไป อ้าวโอ้โหนี่สวยจังเลยนะ ผงปูนทะลุไปดานเข้ามาอะไรเลยนะครับอ้าว ชมพัดสวยรวยไม่เลิก ให้พบกับนักร้องขวัญใจมหาชนคนเลี้ยงหมา พรสงค์เนี่ยเขาประกาศเงี้ยแหมเราขนลุกไปหา ประกาศกูจะเพาะเลย นักร้องขวัญใจมหาชนคน สุดยอดของผู้ให้ขวัญใจมหาชนคนเลี้ยงหมา <laughs> แหมก่อนจะขึ้นเวทีไอตัวตอนไอโคศกมันชอบประกาศ ระหว่างเราไป หอม เอ่ยหอมดอก กระถิน รวยระรินเคล้ากลิ่น กองฟาง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้า ย่านาง มองเห็นบ่วง สลาง ลอยปริบ ริมบึง อยากจะเด็ด มาดมหอมหน่อย รองเอื้อมมือค่อยๆ กลัวเอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่ง แปลงได้จะบินไปคลึง คลาวเจ้า บัวตูมบัวบานเนี่ยร้องแบบนี้นะผมก็แกะมาได้เด็กเท่านี้นะ พรุ่งนี้ฟังท่อนสองเนี่ย ชมพระสวยรวยไม่เลิกก็ต้องฟังท่อนสองนะครับ วันนี้อ่ะเป็นเพลงเนี่ยมนต์รักลูกทุ่งเนี่ยผมร้องเสียงผมไม่ต้องไปดัดเสียงใครนะถ้าได้ดนตรีเพราะๆมันก็ดีนะดนตรีอัดดีๆเราก็พยายามจะร้อง ให้มันเพราะแต่เสียงโทรศัพท์ก็รู้อยู่แล้วอ้าว วันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนาไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร นะใครฟังเพลงติได้ชมได้ไม่เป็นไรหรอกครับ เขาอยากจะฟังเขาบอกเมื่อวานร้องเจ้าช่อนกยุงเนี่ยผมก็เลย วันนี้ร้องให้จบให้ฟังครึ่งท่อนครึ่งเพลงแล้วเพลงมันยาวนะ สุดท้ายเขาลงเลยโอ้เจ้าช่อนกยุงแววเสียงเพลงมันรักลูกทุ่งน้ำหอมน้ำปรุงที่แก้มนงคำเนี่ยก็เพลงเก่า โอ้เจ้าช่อนกยุง แววเสียงเพลงมนรักลูกทุ่ง สำหอมน้ำปรุง ที่แก้มนง คราเพราะจริงๆเพลงมนรักลูกทุ่งเนี่ยเป็นหรอกแน่ใครลองฟังดูนะดนตรีก็เพราะนะไอ้ผมร้องก็ไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่หรอก นะครับน้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจวันนี้ทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดอะไรพบความมุ่งมั่นปรารถนาไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครนะครับ บุญกุศลสร้างไว้นะครับนะไม่มีใครเอาไปได้นะครับ บุญไม่มีขายอยากได้ก็สร้างกันเอาเองมีมากทำน้อยมีน้อยทำมากไม่ทำแค่คิดกุศลก็เกิดแล้วเอาอย่าลืมใส่บาตรเช้าขึ้นมา ข้าวถ้วยแกงถ้วยขนมถ้วยใส่บาตรเสร็จ เราก็บำรุงพระศาสนาพระสงฆ์จะอยู่ได้วัดจะอยู่ได้ก็เพราะพวกเรานะ ถ้าพวกพ้นจากพวกเราไปแล้วอยู่ไม่ได้หรอกอ้าว โชคดีมีความสุขมากๆนะครับร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ